ตลาดหอมค่ะทุกคน ตลาดหอม หอมนักขนาดเลยเจ้า สี่โลร้อย สามโลร้อย โอ้โห สินค้า ข้าวสาลีก็มี นี่น้ำผึ้งป่า โอ้สีขาวนี่งามนะ หอมสีขาว
แม่เดี๋ยวจะจ่ายเนี่ยจะขายเลขเนี่ย
คืนเจ้าวันนี้คือคืน โอ้ สินค้าปีใหม่ก็มีเด้อ คนซื้อหอมกัน โอ้ เสื้อปีใหม่ งามเหรอ ของเด็ก ถูกมากเลยค่ะทุกคน
มันจูนกันอีกนางอ่ะ นั่นน่ะเนาะ มันโคตรห้อยไว้เย็นน่ะเนาะ
เจ็ดสิบบาท เสื้อปีใหม่ สงกรานต์
ไปหมดแล้วเนาะ
เอาไปตัดเป็นท็อปเนาะ
ตัวได้ในปี ตัวเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท มีโลโก้สงกรานต์เรียบร้อย สวัสดีปีใหม่เมือง
หัวดีก็
เสื้อปีใหม่ก็มีหอมกันนักเจ้าทุกคน ตลาดหอม เป็นฤดูกาลหอมเจ้า ฤดูกาลหอม อันนี้หัวใหญ่หัว แม่นี่หัวใหญ่ ยังไม่ได้หยำเจ้า <laughs> ก็เดินวนกัน
ถ้าเวลาซุกมันมันบ่เหลียงนะ มันก็บ่เหลียงแต่มันจะหวาน
เรียบร้อยหวีใหญ่หวีหลวง
แต่มันเขียวแน่มันก็เหลียงก็ล้อ
นะคะทุกคน ตลาดหอม ตลาดหอม สับปะรด เดี๋ยว หอมนักแต่เจ้า เดี๋ยวถ้าเดยเรือนนี่ก็มีละ นี่เป็นมีดผ้ามีดอาหุ มีแต่หอมค่ะหอมหอม หอมเยอะมากเลย ช่วงนี้เป็นฤดูกาลหอม ตลาดยามเช้าโซนนี้เป็นโซนพักค่ะ แค่